สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยใครเข้ามาก็ดันกันออกไปนะแชร์กันออกไปหน่อย live score เชียร์สดนะครับ บีจีปทุมเจอกับชุนนัมดราก้อนนะ ทีมจาก K2 ผังขึ้นมาของ BG 4-2 นะครับ คู่เซนเตอร์ตุนเยสจักรพันธ์นะครับซ้ายเอเนสโตขวาสันติภาพประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับกลาง2คนสารัชฉัตรมงคลนะครับปีกซ้ายวรชิตปีกขวาปฐมพลนะฮะ แล้วก็หน้าคู่เป็นเดียโก้กับอิกซานนะครับ หัวใจครับทุกท่าน นะเป็นกำลังใจให้ BG ปทุม นะครับทุกท่านนะหัวใจกันเข้ามาครับเชียร์ทีมจากไทยไปด้วยกัน เลยนะ เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับ4 3 2 1เกมเริ่มครับ BG ปทุมครับ ที่ BG ปทุมสเตเดียมครับ ปทุมธานีครับชุนดำดากอนครับเปิดเข้ามาทางขวา แล้ว ไม่ได้ครับออกไปแล้ว อ้าวผู้ตัดสินบอกยังไม่ออกเฉยเลยครับ แล้ว BG เปิดขึ้นมา บอลเอาอีกซานได้หรือเปล่าโดนเคลียร์ไปครับ แล้วปฐมพลพยายามจะไปแย่งอ้าวแล้วดักได้สันติภาพลูกนี้ไป pressing ครับ เอาแล้วสุดท้ายอะไรครับบอลออกไปครับ เอาละ BG พยายาม pressing ฮะ ทำได้ดีครับได้ทุ่มแล้วครับมาครับบอลทุ่มที่สันติภาพจันง่อมครับ ไปที่จักรพันธ์ อันเดสตุนเยส ก็มีประสบการณ์ใน FC ครับสำหรับตุนเยสเปิดมาลูกนี้หลุดมาอีกซานเปิดแถวสองลูกนี้ไม่มีใครครับโอ้โหแถวสองมาครับเอเรโตลุยต่อครับ บอลอยู่ที่เดียโก้ขวามีช่องยิงหรือเปล่าหลอกลูกนี้ แล้วเปิดติดครับแต่ยังคอบอลได้เดียโก้จะให้กับเออร์เนสโตไม่ได้ แล้วลูกนี้โอ้โหฉัตรมงคลไม่ได้ฮะ โดนสวนขึ้นมาต้องระวังครับ นำหน้าไปแล้วครับ ซ้าย แล้วปาดเลียดมายิงลูกนี้ 1-0 ครับนำแล้วครับปฐมพลเจริญรัตนพิรมครับปีจีปทุม 1-0 ครับปาดเข้ามาครับลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ เอ ลูกฟ้าลูกนี้ไม่พลาดครับ BG 1-0 ชุนนำดราก้อนนะสลัดเปิดแล้วโบกลูกนี้ 2-0 ครับ เรียบร้อยครับเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณครับขอเฮหน่อยครับสักใจจริงครับ BG 2-0 ครับ 2-0 ชุนนำครับจากลูกโบของจักรพันธ์ไพสุวรรณ2-0ครับวันนี้ ขอเฮสักครั้งแล้วก็ได้ด้วยครับ เพิ่มโอกาสได้3คะแนนในนัดนี้ครับขึ้นจ่าฝูงของกลุ่ม G ครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ ปทุมธานีสเตเดียมลุกเป็นไฟครับ 2-0 ครับบีจีขึ้นนำครับ ขึ้นนำทีมเกาหลีครับชุนนำดราก้อนครับ โดนบีจีครับขึ้นนำ 2-0 นะไม่รีบครับลูกนี้ จบเกมแล้วครับขออนุญาตแสดงความสะใจหน่อยครับบีจีปทุมครับทำได้ครับเอาชนะทีมจากเคลีกไปได้ครับ2-0 นะบีจี 2ครับชุนนำดราก้อน 0ครับขอสะใจหน่อยครับทุกท่านนะ3แต้มแรกของ BG ครับใน ACL 2022 ปีนี้ครับได้ประตูจากปฐมพลแล้วก็จักรพันธ์ไพสุวรรณครับทำให้ BG ครับเอาชนะทางด้านของชุนดำไป2-0ครับสุดยอดครับทุกคนหัวใจนะครับพลังของทุกท่านครับเอาชนะได้ฮะ 2-0 นะครับ ขอสะใจหลังเกมมาหน่อยมาคุยกันต่อครับเป็นไงกันบ้างครับทุกท่านนะ เกมจบไปแล้วครับเป็น BG ครับเอาชนะ 2-0 นะครับชนะได้ครับขอสะใจหน่อยครับสะใจเอ้ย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 นะครับนะตามนั้น